คือมันจะจอดพักไม่ใช่หรอคือพักแค่แบบเช็คสภาพรถอย่างเดียวใช่ไหมว่าจะไปอีกที่ไหนอีก โอเคล้อสุดท้ายโอ้ยเอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไม่เบฟูจินะครับแล้ววันนี้อยู่กับผมในเกมอินดี้เกมใหม่ ไม่ใช่ดิจะบอกว่าเกมใหม่ก็ไม่ใช่นะครับเกมอ่าวันนี้อยู่กับผมในเกมซีรีส์ที่มีชื่อว่า Fractured ซึ่งเกมนี้เนี่ยผมเคยเล่น episode หนึ่งไปแล้วซึ่งมันจะออกมาเป็นตอนๆคล้ายกับซีรีส์ Fears to Fathom นะครับเขาจะเอาเรื่องราวที่เป็นเอ่อเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยมาทำเป็นเกมอย่างเรื่องที่แล้วเนี่ยผมเคยเล่นแล้วก็ลงไปแล้วที่ YouTube พี่หมีฟูจิใครที่ยังไม่ดูตอนที่หนึ่งฝากไปดูด้วยนะครับบอกเลยว่าเป็นเรื่องจริงที่น่ากลัวมากๆและนี่ก็ยังเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่สร้างมาจากเหตุการณ์จริงนะครับผมในตอนที่มีชื่อว่า Roadwood Stop ต้องขอเกริ่นไว้ก่อนนะครับว่าเกมนี้นั้นเราจะได้รับบทเป็นชายหนุ่มคนนึงนะครับที่เขาเนี่ยทำงานเป็นพนักงานขับรถบรรทุกส่งของที่เขาจะต้องเอาของไปส่งในที่อันแสนห่างไกลแต่ด้วยความเหนื่อยล้าเขาก็เลือกที่จะหาจุดพักรถเพื่อที่จะนอนพักผ่อนสักหน่อยแต่ว่าการที่เขาได้พักที่จุดพักรถแห่งนั้นมันดันมีเรื่องราวสยองขวัญเกิดขึ้นกับเขาไปดูดีกว่าว่าจะมีเรื่องราวสยองขวัญอะไรรอชายหนุ่มคนนี้อยู่เพื่อไม่การไม่เสียเวลา Let's go ครับ ไป อันนี้อะไรอ่ะเขาบอกว่าเกมนี้นะครับเป็นเกมสยองขวัญเชิงจิตวิทยาเป็นแบบตอนที่เปิดเผยให้เห็นฝันร้ายอันแท้จริงของโลกเราว่าเรื่องราวของโลกเราเนี่ยมันเกิดเรื่องราวสยองขวัญขึ้นอะไรบ้างเกิดขึ้นในชีวิตจริงของเราแล้วเขาบอกว่ามีคำเตือนอยู่ด้วยเขาบอกว่าเกมนี้ เป็นเรื่องราวและเหตุการณ์ที่อ้างอิงมาจากคดีและเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นจริงอีกแล้วเหรอและเนื้อหาบางส่วนเนี่ยมันอาจจะมีเนื้อหาที่รุนแรงแล้วก็น่าหวาดกลัวมากเกมนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะนำเสนอแล้วก็สะท้อนความเป็นจริงอันโหดร้ายบนโลกที่ไม่ได้มีเจตนาที่จะดูหมิ่นหรือว่าไม่เคารพต่อผู้เคราะห์ร้ายในคดีนั้นๆแต่อย่างใด เอาว่าเหตุการณ์จากคดีจริงนะครับไปดูดีกว่าว่าคดีนี้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา Let's go ครับไป เหตุการณ์จริงอีกแล้ว
And we are back here again.
ตื่นเต้นทุกครั้งเลยอ่ะ อ้าวไม่มีซับ
March isn't opening up
เอาล่ะ ครับยินดีต้อนรับกลับมานะครับทุกคน
way. The cold will last until the middle of the month.
เดือนมีนาคมแล้วถึงแม้ว่า เดือนนี้มันจะไม่ใช่การ
Strong winds knock anyone off their feet.
ต้อนรับที่ดีที่สุดของพวกเรานะครับ
We advise you to keep warm and stay alert.
ดูเหมือนว่าตอนนี้อากาศจะยังหนาวอยู่ไป
But
จนถึงกลางเดือน
mind off all the gloomy weather news and
เลยแล้วก็ ลมค่อนข้างแรงนะครับอย่าให้โดนลมพัดไปได้ล่ะ
something more relaxing.
เราขอให้ทุกคนเนี่ยได้อบอุ่นร่างกายและตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็อย่าให้ทุกคนเนี่ยไม่อยากให้ผู้ฟังทุกท่านเนี่ยคิดมากเกี่ยวกับสภาพอากาศที่ย่ำแย่ในตอน นี้เรามาฟังเพลงคลายเครียดกันดีกว่า
Damn, I'm so sick of this cold. I wish summer would just hurry up and get here.
บ้า เอ้ยให้ตายสิ นี่ฉันป่วยเป็นหวัดหนักมากเลยช่วงนี้เพราะว่าอากาศข้างนอกนี่แม่งโคตรหนาวเลยฉันหวังว่าซัมเมอร์ฤดู ร้อนจะมาถึง
I see a rest stop not far from here.
เร็วๆนะ
I'll pull over there for the night.
ดูเหมือนว่าจะมีจุดจอดแวะพักรถอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ฉันว่าฉันไปแพ้จอดไปแพ้อะไรไปแวะจอดพักที่นั่นก่อนสักคืนหนึ่งดีกว่าแล้วให้ขับรถต่อฉันเริ่มไม่ไหวแล้วอ่ะ แล้วให้กูขับด้วยหรอ อ้าว จริงปะเนี่ย นี่เปิดปิดวิทยุได้นี่แหละ อันนี้บีบแต่ปุ๊ดแป๊ดเอ้ย อะ ปึงปะตึงตึงปะปะตึงตึงตะตึงตึงปะปะตึงตึงปะตึงตึงปะระตะตะระตะตะตะระตะไป โอเค เรื่องขับรถให้ไว้ใจผมได้เลยไม่มีการออกนอกเส้นทางแน่นอน <laughs> สบายสบายเราก็แค่ขับกลางเลนนะเขาบอกว่ามีจุดพักรถอยู่ใกล้ๆนี้นะครับดูเหมือนว่าเราจะต้องขนส่งแบบโอ้โหขับรถขนส่งกลางค่ำกลางคืนก็เลยแบบเหนื่อยเป็นธรรมดานะเขาเรียกว่าง่วงนอนก็จอดพักนะครับไม่ขับต่อไม่งั้นอันตรายอย่างที่เขาบอกกันว่าง่วงก็จอดพักซะไม่งั้นเดี๋ยวตาย <laughs> แต่ว่าการขับรถต่อไปเนี่ยต่อให้ง่วงหรือไม่ง่วงกูก็อาจจะตายได้เหมือนกัน เพราะงั้นเราขับอยู่เอ่ออยู่ตรงกลางแล้วกันเราเป็นคนสายกลางไงอ่า ถ้าเราขับมาข้างเลยน่าจะไม่รอด เฮ้ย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 รถมารถมา นี่ตกใจหมดก็ไม่มีรถผ่านซะแล้วเมื่อกี้รถบรรทุกเหมือนเราเลยปะ ไหนว่าจุดพักรถมันไม่เห็นมีจุดพักรถสักจุดเลยนี่นะ รอบๆข้างนี้ไม่ก็เป็นป่าเป็นเขาหมดเลยถามจริงจะแวะจอดแถวนี้จริงดิวะเพื่อน มันไม่ดีเลยนะไปครับ น่าจะใกล้ถึงแล้วหรือเปล่า ไหนวะไม่เห็นมีอะไรเลยแถวเนี้ย ไม่มีปงมีปั๊มไม่มีอะไรเลยนะเนี่ยประเด็นน่ะเฮ้ย <laughs> หันไปดูแป๊บเดียวก็ไม่ได้ เปิดเพลงหน่อยดีกว่าขับรถไปนี่ป่ะ นี่คืออะไรครับนี่ใช่ที่จอดพักรถหรือเปล่านี่ไม่ใช่นี่อะไรอ่ะ เหมือนเป็นบ้านเหรอไม่น่าจะใช่บ้านดูจากทรงแล้วอ่ะ มีบ้านใครมาอยู่แถวนี้ได้ไงอ่ะ โอเค อันนี้น่ากลัวเหมือนกันนะขับรถกลางค่ำกลางคืนคนเดียวแล้วรอบข้างเป็นป่าเป็นเขาอย่างเงี้ยเป็นผมผมก็ไม่กล้าขับแบบมันควรจะระแวงแบบมองไปที่กระจกข้างว่าแต่รถกูไม่มีกระจกข้างอ่ะเนี่ยเอ้ยอาแบบบี้ มีแบบบี้ที่นี่ด้วยเหรอโอ้ยอย่างน้อยก็มีธรรมชาติอยู่ข้าง ไม่เป็นไรหรอก ยังมีสัตว์ปงสัตว์ป่าอยู่บ้างนะ เอ้ยแถวนี้มันก็มีบ้านคนอยู่ป่าปลายนะอาจจะเป็นแบบแถบชนบทในบ้านเขาหรือเปล่าครับเขาบอกว่าช่วงเดือนมีนาบ้านเขาได้โคตรหนาวเลยเราเราป่วยด้วยนี่ไง อะไรอะ Roadwood Rest Stop จุดพักรถที่ Roadwood ครับ
Ah, there's that rest stop.
อ่านี่ไงจุดพักรถของเราอะนะเอาเป็นว่าเราจอดพักแถวนี้ก่อนแล้วกันจอดยังไงนี่ โอ๊ย โอ๊ย
Can't park here.
อุอะอุ ไอ้ดีนะไม่ตายเออเดี๋ยวนะจอดตรงไหนเนี่ย เสาอะไรมาขวางกูเนี่ยฮะ จอดไหนอะ มันก็มีรถมาจอดเหมือนกันนะเนี่ย ตรงนี้มีรถจอดอยู่หนึ่งคันครับ แล้วว่าแต่เราต้องไปจอดตรงไหนมันไม่เห็นมีจุดบอกให้เราจอดเลยอะ หรือว่าเราจอดตรงไหนก็ได้ป่ะ ฝั่งนี้ไม่ได้ครับ อันนั้นคือเออนี่สะดุดอะไรนะเลย มึงก็ตกใจเวอร์เกินอืออาอืออาอยู่เนี่ย น่าจะจอดได้หมดแป๊บนึงเดี๋ยวผมขออ่าวนไปจอดนู้นก่อน ป่าเนี่ยมันขวางทางผมก็จะปะ เออ จอดตรง เฮ้ยเอ้ย โอ้ยมัน ก็กูจะเลี้ยวเข้ามึงขวางอะไรอ่ะติดอะไรวะเนี่ย เออเออ แหละ
Park here.
ฉันจอดตรงนี้ไม่ได้แล้วมึงจอดตรงไหนอะ เอาจอดนี้ได้ไหมเอา
I can't park. I can't park here.
จอดมึงจอดมึงจอดสักทีดิ เฮ้ยมันชนอะไรนักหนาวะ นี่กูถอยไปจะชนอะไรอีกอะ หรือเราต้องจอดได้ตรงซองหรือเปล่าอ่าแป๊บนึงแป๊บนึงอ่าเล็งก่อนเล็งซองก่อนเล็งเลย ทำไมรถมันไม่ ทำไมพวงมาลัยมึงพังปะเนี่ย เนี่ยมันไม่เลี้ยวว่ะ เอออ่ะ จอดให้มันตรงซองดีขับรถอะไรจะซื้อไปครับ
Stop number one oh four.
เออจอด ได้ทีฮ่า
Anybody copy?
จอดนี่ใช่ไหมเนี่ย เออ rest stop หมายเลขหนึ่งศูนย์สี่มีใครได้ยินหรือเปล่าทราบแล้วเปลี่ยนเอ่อตอบหรือไม่ตอบตอบดิใครไม่รู้ครับ
I have one seventeen.
เออไม่ใช่ครับผมไม่ได้อยู่ที่จุดจอดหนึ่งเอ่อหนึ่งศูนย์สี่ครับแต่ว่าผมจอดอยู่ที่จุดหนึ่งหนึ่งเจ็ดครับผม
For fuck's sake, this rest stop was never empty before, but now there's not a soul here.
แม่ ก็ให้ตายสิไอจุดพักรถเวรเนี่ย ปกติ แล้วมันไม่เคย ว่างเลยนะ ปกติแถวเนี้ยจะมีรถมาจอดเต็มไปหมดเลยอ่ะปกติมีคนมาพักตลอดนะแต่ว่าตอนนี้แม่งไม่มีแม้แต่เงาไม่มีนกหรือว่ามีเงาบ้าบออะไรสักอย่างเลยอ่ะแต่อย่างน้อยโชคดีนะก็ยังมีนายเนี่ยมาจอดพักแล้วก็ตอบฉันมาด้วยอ่ะ
But at least you've responded.
นี่คือใครคือแบบเป็นเหมือนแบบคนขับรถบรรทุกด้วยกันวอมาหาอย่างงี้ปะเขาน่าจะใช้ คลื่นสัญญาณเดียวกันหรือเปล่าครับ
I'm alone here too. Just stars and crickets all around me.
ใช่ ฉันก็มาที่นี่คนเดียวอ่ะขับรถมาคนเดียวมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะเฮ้ยแต่ว่าทำยังไงได้ล่ะอย่างน้อยฉันก็ขับรถมาแล้วก็มาจอดพักได้ดูแบบดาวได้ดูอะไรอย่างเงี้ยนะท่ามกลางหมู่ดาว <laughs> อยู่ท่ามกลางหมู่ดาวไม่มีอะไรมารบกวนฉันได้ด้วยแถวนี้มันสงบสงบอ่ะนะ เออใช่
Yeah, I almost started talking to the crazy.
ใช่ ฉันเนี่ยนะแม่งอยู่คนเดียวจนกลายเป็นบ้าอยู่แล้วไม่ได้คุยกับใครที่ฉันเกือบจะคุยกับคาโก้ส่งของจะคุยกับของหลังรถกูแล้วเนี่ยให้ตายสิว่าเพื่อนกูจะเป็นบ้าอยู่แล้วอ่ะขับรถคนเดียวเนี่ยทำงานนี่แม่งกูจะเป็นบ้าแล้วเนี่ย <laughs> อ๋อคือเหงา ไม่มีคนคุยด้วยก็เลยวอมาหากูว่ากันเถอะหรือว่าไอ้คันที่จอดเมื่อกี้หรือเปล่า เอ๊ะใช่เปล่าไม่มาชวนกูคุยว่าแปลกๆนะ
I've been on the road since morning.
นี่ ฉันเข้าใจนายนะเข้าใจดี เลยอ่ะ
Haven't talked to anyone and then got caught in such a downpour, almost went off the road.
ฉันเนี่ยออก เดินทางมาตั้งแต่ช่วง เช้าแล้ว แล้วก็ไม่ได้คุยอะไรกับใครเลยสักนิดเดียวไม่ได้คุยกับใครสักคำเลยจนฉันจะกลายเป็นบ้าอยู่แล้วเนี่ยแล้วไหนจะดันมาเจอฝนตกหนักซะได้แม่งเอ้ยถนนโคตรลื่นเลยเกือบจะได้ไถถลายออกนอกถนนไปแล้วอ่ะ <laughs> กูไม่ได้ว่าเพราะฝนตกหรอกเพราะกูขับนี่แหละ <laughs> ที่มึงจะถลายออกนอกถนนไม่ได้เพราะฝนนะเพราะกูน่ะ
Spares no one,
ทำยังไงได้แล้วว่า เพื่อนก็ช่วงนี้อากาศมันไม่ค่อยเป็นใจสำหรับใครทั้งนั้นแหละนะเฮ้ยให้ตายที่โดยเฉพาะเดือนมีนาคมเนี่ยแม่งฝนตกตลอดเลยอากาศก็หนาวอ่ะ
especially in March. By the way, is that dinner on the thirtieth still open?
เฮ้ยเดี๋ยว นะว่าแต่ว่าไอ้ไอ้ร้านอาหารที่อยู่บนถนนเส้นสายสามสิบเนี่ยมันยังเปิดอยู่หรือเปล่าวะเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยฉันไม่ได้ไปแถวนั้นเลยอ่ะ
I haven't been there in forever.
ฉันเนี่ยไม่ได้ค่อย ไปแถวนั้นมานานมากแล้ว
They have the best coffee, though.
นะแต่ว่าพวกเขาเนี่ยมีกาแฟที่ดีที่สุดในแถบนี้เลยนะพวกเอ่อร้านนั้นน่ะเมล็ดเขาได้คั่วมาอย่างเข้มเลยนะนายเคยไปที่นั่นหรือเปล่า เออไม่รู้สิแต่ว่าเราก็ตอบไปดีปกติดีกว่าครับ
Ah, uh, nothing's changed there since the seventies.
อืมฉันว่ามันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปหรอกนะฉันคิดว่ามันก็น่าจะอยู่ตรงนั้นมาตั้งแต่ปีเจ็ดสิบแล้วอะ
It's just been standing there, calm as always.
<laughs> ฉันว่ามันก็คงจะอยู่ตรงนั้นเหมือนเดิมนั่นแหละร้านนั้นน่ะมันคงไม่ได้ไปไหนหรอกมันคงอยู่ที่เดิมอะนะ
Knew it.
อ่า
Well, they say good things stay that way forever.
ใช่ ฉันรู้ นายรู้ไหมว่าเขาว่ากันว่าสิ่งดีๆเนี่ยมันมักจะอยู่คงที่อยู่อย่างนั้นตลอดไปนะมันไม่ไปไหนหรอกแสดงว่าตรงนั้นร้านนั้นมันต้องเป็นเรื่องที่ดีนะเป็นร้านที่ดีแน่นอนมันก็เลยไม่ไปไหนไงอ๋อเหรอครับ
Well, it's getting late.
เอาละอ๋อ ดูเหมือนว่าตอนนี้มันก็ดึกมากแล้วนะ
I'm gonna go maybe eat something and check on the truck one more time.
เอา เป็นว่าเดี๋ยวฉัน จะ ออกไป
Later.
หาอะไร กินสักหน่อยแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาเช็ครถอีกสักรอบนึงยังไงก็ขอบคุณที่ตอบกลับมาหาฉันก็แล้วกันนะไอ้หนุ่มเออได้ครับฝันดีนะครับไว้คุยกันใหม่ได้ฝันดีพวก
Thanks for answering. Good night. You too.
นายก็ด้วยล่ะ โอเคนี่คือกูจอดได้ยัง <laughs> นี่คือเราเราจอดได้ยังเนี่ย
Everything was pretty routine,
เฮ้ยฉันต้องทำทุกอย่างให้มันเป็น
but
แบบกิจวัตรประจำวันต้องทำเป็นรูทีนตลอดเลยอ่ะเฮ้ยให้ตายสิน่าเบื่อชะมัดเลยอะนะเปิดวิทยุได้ไหมวิทยุเปิดไม่ได้แล้วครับ
it has its own atmosphere. I need to check the entire truck from the outside.
แต่ก็บิดไม่ ได้ เอาล่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันเนี่ยจะต้องลงไปเอ่อเช็ค cargo ส่งของแล้วก็ไปเช็ครถข้างด้านนอกด้วยนะเราต้องไปเอ่อเช็คยางรถก่อนหกเอานี่เป็นรถหกล้อเหรอ โอเค เอาล่ะเช็ครถสักหน่อยหนึ่งนะ บรรยากาศโคตรไม่ดี มีแค่เราคันเดียวทำไมหัวมันโยกขนาดนั้นวะ ไม่มีใครเลยที่ แถวเนี้ย มีเรามาจอดแต่เมื่อกี้ตอนที่เราขับเข้าไปมันมีอีกคันหนึ่งจอดอยู่ไม่ใช่หรอ โอเค เราเช็คยางลมเอ่อลมล้อก่อนครับ เช็คไงอ่ะโอเคอุ้ยเห็นผมบอกเอานี่อะไรต้องมานั่งแล้วเลย <laughs> โอเคต้องอ่ากดให้โดนนะเช็คลมก่อนเช็คลมยางอืมเรียบร้อยดูเหมือนว่าอันนี้จะยังปกติดีนะน่าจะขับไปต่อได้เอาล่ะเดี๋ยวดูเอ่อล้ออื่นก็แล้วกันอ่า โอเค ปั๊บยางนี้ก็ยังดูปกติอยู่นี่คือเราเป็นคุณลุงแล้วเหรอ คุณลุงขับรถ โอเคครับอ่ะสามละสามล้อละ แต่ก็ดูไม่มีอะไรนะบรรยากาศก็ดูเงียบสงบดีครับแต่มันดูทรงเหมือนเป็นเมืองร้างเลยอะหรือว่าแถวนี้ชนบทเขาก็คือแบบไม่ได้เปิดอะไรตอนดึกๆป่ะจริงๆจุดพักรถพวกนี้มันจะต้องมีแบบมีอะไรบ้างนะพวกร้านสะดวกซงสะดวกซื้อแต่นี่คือ ไม่มีอะไรเปิดสักอย่างเลยอะ นี่เป็นแปลกๆนะ โอเคแต่ช่างมันเถอะเรารีบเช็คแล้วก็รีบไปต่อดีกว่าผมว่าเดินทางต่อ คือมันจะจอดพักไม่ใช่หรอคือพักแค่แบบเช็คสภาพรถอย่างเดียวใช่ไหมว่าจะไปอีกที่ไหนอีก โอเคล้อสุดท้ายโอ้ยไอ้
What the hell?
เอ้ยบ้าเอ้ยใครวะเนี่ย
You scared me.
นี่คุณเป็นใครวะเนี่ยบ้าเอ้ยถ้าผมกลัวแทบตายอะ ลุงทำไมเหมือนตาลุงแก ลุงเป็นอะไรตาหลี่ตาข้างหนึ่งนี่คืออะไรแมลงเข้าตาครับหิ่งห้อยเข้าตาป่ะ
Sorry.
ขอโทษทีนะ ไอ้หนุ่มเพราะว่าฉันไม่ได้ตั้งใจอะนะไอ้หนุ่มบอกว่ากูไม่น่าเป็นหนุ่มแล้วเมื่อกี้หัวขาว
Didn't mean to.
แล้วเรียกไอ้หนุ่มแล้วกัน
So what are you doing stopped here?
แล้วว่าแต่ว่าทำไมนายถึงมาจอดพักรถอยู่แถวนี้ล่ะเนี่ยปกติแล้วที่นี่เนี่ยมันไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีคนมาจอดพักรถนานแล้วนะแถวนี้เออ
There's usually no one around.
คือผมก็แค่แบบอยากจะจอดพักสักหน่อยครับพอดีว่าผมต้องเดินทางไกลอ่ะก็เลยต้องหาที่พักจอดไม่งั้นผมน่าจะขับต่อไม่ไหวครับ
It was the nearest rest stop.
ผมก็แค่แบบเอ่อมาพักอะครับและอีกอย่างหนึ่งจุดพักรถตรงนี้มันก็ใกล้ที่สุดแล้วในละแวกนี้แถวๆนี้มันไม่น่ามีจุดพักรถตรงอื่นแล้วอะครับมันใกล้สุดผมก็เลยมาพักตรงนี้ไง
You see, I haven't seen people here in a long time.
แบบนั้น เองอะ ฉันเนี่ยนะไม่ค่อยได้เห็น ผู้คนเนี่ยมาแถวเนี้ยนานมากแล้วนะทุกๆอย่างแถวนี้เนี่ยมันเงียบไปหมดเลย
Everything's so quiet.
เออเหรอครับแล้วยังไงเหรอครับลุงไอ้เหี้ยลุงกูว่ามึงน่ากลัวนะ <laughs> แล้วลุงมาจากไหนเนี่ยหรือว่าลุงเป็นคนขับรถเหมือนผมหรือว่าบ้านลุงอยู่แถวนี้ลุงมาจากไหนเนี่ยเอาเอาดีๆก่อนลุงมาจากไหนหรือว่าไอ้คนที่วอกับเราเมื่อกี้ไม่น่าใช่นะ ไอ้เหี้ยแล้วก็ไม่พูดกันด้วยครับ
Rough day.
แม่ดูทรงแล้ววันนี้เนี่ยน่าจะเป็นวันที่หนักสำหรับนายน่าดูเลยสินะฮะไอ้หนุ่มเออก็ก็ค่อนข้างหนักอยู่ครับตั้งแต่เจอหน้าลุงผมก็รู้สึกว่าผมรู้สึกหนักอึ้งอยู่ในใจ <laughs> ไม่รู้ผมรู้สึกแปลกๆ
You bet. Hauling millet from Nebraska?
ก็ใช่ครับ
Completely exhausted. You?
ผมเนี่ยเอ่อขับรถขนส่งแบบว่าเป็นขนส่งข้าวฟ่างเหรอเออขนส่งข้าวฟ่างมาจากเอ่อเนบราสกาครับผมต้องไปส่งอีกไกลเลยอ่ะมันก็ค่อนข้างเหนื่อยมากเลยครับแล้วว่าแต่ว่าคุณลุงล่ะครับมาจากไหนแล้วเนี่ยจู่ๆโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้อะครับ
Yeah, me too.
อ่าฉันก็เหมือน กัน
Traffic jams,
ฉันก็ขับรถ ขนส่งเหมือนกับนายนั่นแหละให้ตายสิวันนี้
road work everywhere.
โคตรหนักเลยทั้งเจอรถติดไหนจะโอ้ติดไฟแดงรถแม่งก็เยอะเฮ้ยนายจะทำถนนทุกที่ทุกทางบ้าเฮ้ยไปทางไหนก็มีแต่เรื่องมีแต่ราวโคตรเหนื่อยเลยฉันก็เลยกะว่ามาจอดพักที่จุดจอดรถตรงนี้นะเพื่อจะพักผ่อนสักหน่อย
Stopped here to rest.
เหรอครับ
Don't stay here too long.
เอาเป็นว่านายนะอย่าอยู่ตรง นี้นานก็แล้วกันนะไอ้หนุ่มเพราะปกติแล้วเนี่ยที่เนี่ยจะมีคนเดินเพ่นพ่านไปเพ่นพ่านมาบริเวณนี้บ่อยๆนะ
All sorts of people wander around these parts.
เอ๊ะหมายความว่าไงอะครับคนพลุกพล่านที่ว่าน่ะหมายความว่าไงครับลุง
What do you do?
เอา
Good night.
ฝันดีแล้วกันนะไอ้หนุ่มเอาเฮ้ย ลุงบอกผมก่อนดิ ลุง ลุง กลับมาเล่าก่อน
Jeez, what a freak.
พระเจ้าแม่งหน้าขนลุกเป็นบ้าเลยตาแก่นั่น ชิบหายละ โอเคเหลืออีกล้อหนึ่งลุงเนี่ยมาจ้วงหลังผมปะเนี่ย <laughs> ผมเริ่มระแวงลุงลุงอย่ามาจ้วงหลังผมละ โอเคเอาล่ะเช็คหมดแล้วเรียบร้อยหกล้อครับล้อน่าจะปกติลม
All right, I did everything I needed to do.
เอาล่ะดูเหมือนว่า ฉันน่าจะเช็คทุกอย่างหมดแล้วในที่สุดฉันจะได้ไปพักผ่อนไปนอนพักสักหน่อยดีกว่าแล้วค่อยขับรถต่อโอ้โหนอนจริงเหรอวะ
Finally, I can get some sleep.
นอนที่นี่จริงดิแล้วตรงนี้คืออะไรครับ ตรงนี้มันเป็นปั๊มน้ำมันไม่ใช่หรอตรงนี้มันเป็นแก๊สครับแต่ว่าไม่เห็นมีหัวจ่ายหัวอะไรเลยอะ แล้วลุงคนนั้นเขาเดินไปไหนอะเฮ้ยแล้วเดินหัวโยกอะไรขนาดนั้นนะตัวเราอะ แปลกๆว่ะ ผมว่าเรารีบไปนอนแล้วก็ไปนอนแล้วก็ขับรถไปที่อื่นต่อดีกว่าผมว่าไม่อยากอยู่ตรงนี้นานเลย โอเค เอาล่ะขึ้นรถกลับไปนอนดีกว่าครับ กดเพื่อหลับโอ้โหไม่หลับได้ปะขับรถต่อได้ไหมหรือว่าไปจอดนอนข้างป่าไม่ดีกว่านะผมรู้สึกว่าไปนอนในป่าปลอดภัยกว่านอนตรงนี้เลยผมรู้สึกว่ามันมีกลิ่นตุ่ๆว่ะ โอเค นอนก็นอน โอเคครับ จอดรถตรงซองเป๊ะเป็นไงล่ะ <laughs> เฮ้ย อะไร เหมือนใครมาเคาะกระจก ใครวะ เฮ้ย
Hey.
เฮ้ย ใครอะลุงเหรอ ลุงมาเคาะอะไรเวลาเนี้ย เฮ้ยหนุ่ม เฮ้ยตื่นแล้ววะเนี่ยเฮ้ยหนุ่มได้ยินหรือเปล่า เออ
I've got a dead battery.
เออพอดีว่าฉันมี เรื่องจะขอให้นายช่วยนิดหน่อยพอดีว่า
Totally dead.
แบตเตอรี่รถฉันเนี่ยมันเสียน่ะนะพอดี
Think you could help me out? It'll only take a sec.
ว่ารถฉันมันแบตหมดน่ะคือฉันอยากจะขอความช่วยเหลือนายสักหน่อยได้ไหมช่วยไปจำแบตรถฉันให้หน่อยได้หรือเปล่าให้หนุ่มขอเวลาแป๊บเดียวอ่ะนะช่วยฉันหน่อยได้ไหมเนี่ย เออ <laughs> ไม่เอาได้ไหมครับผมไม่ไปได้ปะ เออผมว่าไม่ไม่เอาดีกว่าครับเอาไว้ครั้งหน้าแล้วกันผมว่าพรุ่งนี้เช้าไม่ดีกว่าเหรอครับตอนนี้มันไม่ไม่ดีนะครับลุง ไม่เอานะ เออผมว่าเอาก็ได้ผมจะช่วยก็ได้แต่ว่าเอาเป็นพรุ่งนี้เช้าได้ไหมครับผมขอพักผ่อนก่อนได้ไหมเนี่ยฮะผมขับรถมานานแล้วอะเอาไว้เป็นพรุ่งนี้ได้ไหมครับ
In the morning, my dispatcher
นี่ตาจะให้ฉันรอยันเช้าเลยหรือไงอะถ้าเกิดว่ารอจะเช้าแล้วก็หัวหน้าฉันฆ่าฉันแน่นะเขาหัวตัดหัวฉันแน่เลยนี่ฉันไม่ได้ขอร้องนายนะฉันบอกให้นายไปช่วยฉันหน่อยไม่ได้แล้วไงไม่มีน้ำใจเลยไงนะให้นม
telling
เออขอโทษนะครับแต่ว่าผมไม่อยากออกจากรถเลยครับตอนนี้คุณรู้สึกกลัวมึงแล้วนะลุงรู้ว่าลุงคุกคามผมแปลกๆก็รอเช้าดิตอนนี้ไปซ่อมมันก็ไม่เห็นไหมอะ ขอโทษนะครับแต่ว่าผมคงจะไปซ่อมให้ลุงไม่ได้ครับ
Yeah, sorry.
ขอโทษทีนะครับคุณลุงแต่ว่าผมผมคงไปไม่ได้ครับ
Can't. Hey,
เฮ้ย
are you scared of me or something?
นี่นายกลัวฉันหรือว่ายังไงให้หนุ่มนี่นายไม่ไว้ใจฉันหรือไงอ่ะโอ้โห ลุงหน้าตาก็ไม่ไว้ใจดูจากคำที่มึงพูดจะมาขอร้องคนอื่นเขาเนี่ยมึงก็มาตะโคกกระโชกโคกห้างเนี่ยมันดูอื มันดูจ้ำจี้จ้ำไฉนะรู้สึกว่าเราเซาซีนะเนี่ยลุงนะ ลุงเป็นใครครับผมอยากรู้อะ ใครกันเหรอ
Fine.
โอ้ย โอ้ยบ้าเอ้
Uh, let's uh, go take a look.
ย
But you owe me for getting me up in the middle of the damn night.
ก็ได้ ก็ได้ แม่ง เอ้ย เอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปดูให้กันแล้วกันนะแต่สุดท้ายกูก็ต้องไปดูให้อยู่ดีปะวะชิบหายแล้วแม่งเอ้ยไม่รู้ว่าจะให้พาผมไปที่ไหนก็ไม่รู้กระค่ำกลางคืนดึกดื่นแบบนี้เนี่ยไอ้สุดท้ายก็เลือกไม่ได้ก็ต้องไปช่วยอยู่ดีครับไม่งั้นมันก็เซาซีไม่เลย
Come on.
เอาละงั้นก็ดีเลยไอ้หนุ่มงั้นก็ตามฉันมาสิรถฉันจอดอยู่แค่ตรงนี้เองอ่ะกูโดนแน่ ปฏิเสธก็ให้กูไปอยู่ดี โอ้ยอ๋อนี่คือเรานอนอยู่เบาะหลังครับมันมีเบาะหลังอยู่ด้วย ลุงพาผมไปไหนอะ ผมว่าลุงเซาซีผมแปลกๆนะครับนี่อ่ะผมไม่ไปได้ไหมครับ โอ้โหแล้วรถโอ้ยนั่นมันรถลุงเหรอไอ้รถบรรทุกคันนั้นคือรถลุงครับไอ้ที่เราเห็นตอนแรกอะ แล้วเดี๋ยวนะจะให้เราไปจำไม่ให้จำแบตเราไม่ต้องขับรถไปเหรอ เราต้องไปจำแบตรถได้ครับไม่ใช่เหรอแบตมันไม่ดีแบตมันไม่ติดรถสตาร์ทไม่ติดแบตหมดก็คือเราต้องไปจำไหมอะ เราต้องขับรถไปปะ ไม่ได้ครับมันบอกให้เราตามลุงไปก่อน เฮ้ยอะไร อะไรเฮ้ยลุงลุงลุงทำอะไรลุง ไอ้โดน โหแล้วนี่คือใบหน้าที่แท้จริงของฆาตกรครับ เชี่ยแล้วคืออย่างนี้เลยเหรอ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะครับทุกคนเขาบอกว่าคุณลุงคนนี้ชื่อว่า Robert Benz อะไรเนี่ยโรดเดสโรเดสหรือที่รู้จักกันในชื่อว่าในนามว่า Truck Stop Killer โอ้โหเขาเป็นฆาตกรต่อเนื่องชาวอเมริกันเขาหลอกหลอนคนโบกรถแล้วก็คนที่รถเสียเนี่ยให้ขึ้นรถตามเขาไปเขาบอกว่าเขามีนามว่า Truck Stop Killer นะครับเขาเป็นชาวอเมริกันที่หลอกผู้คนนะครับหลอกใครก็ตามที่โบกรถอยู่ข้างถนนหรือว่าคนที่รถเสียเนี่ยหลอกขึ้นรถบรรทุกเขาไปโดยแกล้งทำให้ขอความช่วยเหลือแล้วก็แซงนะเป็นว่าเขานั้นลำบากเพื่อจะทำให้เหยื่อเนี่ยตายใจแล้วเขาก็จะหลอกล่อเหยื่อไปที่รถของเขาหลังจากนั้นพอเหยื่อเข้าไปในรถใกล้ๆรถเขาเขาก็จะทำร้ายแล้วก็ทรมานบางครั้งเขาก็กักขังเหยื่อไว้ในรถนานมากเพื่อให้เหยื่อเนี่ยต้องเจอกับประสบการณ์อันโหดร้ายสุดๆพวกเขาเนี่ยเหยื่อเนี่ยถูกทำร้ายอย่างทารุณแล้วก็โหดเหี้ยมแล้วก็ถูกทรมานด้วยการกระทำแบบซาดิสสุดๆโรดเดสยังมีพฤติกรรมที่เลวร้ายยิ่งกว่าก็คือกักขังเหยื่อบางรายไว้เป็นเวลานานมากๆที่ทำให้เหยื่อเนี่ยต้องเจอกับเรื่องราวอันสยองแล้วก็เจ็บปวดไม่รู้จบ เชี่ย นี่คือ เรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นจริงและนี่คือหน้าฆาตกร จริงๆนะครับที่เกิดเหตุ ชื่อน่ากลัวมากเลยนะที่อยู่แบบ เนี่ยถึงบอกว่าไม่อยากจะช่วยใครกลางค่ำกลางคืนน่ะ แล้วคือโดนล่อซื้อไปแล้วเราก็ปฏิเสธแล้วแต่ว่ามันก็เซาซีให้เราไปอยู่ดีสุดท้ายเราก็ปฏิเสธไม่ได้ด้วยความที่แบบ <laughs> เราจะปฏิเสธยังไงในเมื่อมันมาเซาซีเราซะขนาดนั้นอะ สุดท้ายเราก็ไม่รอดก็คือน่าจะมีเหยื่อหลายรายที่โดนตะลุงคนนี้เข้าไป ล่อไปเชือดบนรถหรืออะไรสักอย่างครับแล้วก็เอาไปทรมานอ่ะ ที่น่ากลัวมากเลยทุกคนครับและนี่คืออีกหนึ่งเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นจริงนะครับผม เป็นคนดีมากเกินไปก็โดนลุงสวบซะอีก แต่ว่าซีรีส์นี้เขาก็ทำมาสั้นๆจริงๆเนาะโอเค ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Fractured Roadwood Stop อย่าต้องมารอดูว่าในซีรีส์นี้เขาจะมีตอนใหม่ๆที่สร้างมาจากเหตุการณ์จริงอีกหรือเปล่าให้เราได้เล่นกันนะครับวันนี้เป็นว่าเดี๋ยวขออนุญาตพักไว้เท่านี้ก่อนกันแล้วกันครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะหาเกมมาให้ทุกคนดูอีกแน่นอนขอบคุณแก๊งแสบที่น่ารักทุกคนแล้วก็คนดูที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับวันนี้ขอให้ทุกคนหลับฝันดีไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนนะครับอย่าลืมดูแลสุขภาพแล้วก็พักผ่อนเยอะๆมีรอยยิ้มในทุกๆวันเลยนะใครที่เจอเรื่องแย่ๆอยู่ก็ขอให้ผ่านไปได้ดีนะครับผ่านไปด้วยดีแล้วก็มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในทุกๆวันเลยนะครับไป วันนี้ขอทุกคนหลับฝันดีนะครับอ๋อแล้วก็อย่าลืมฝากไปกดไลค์คลิปแล้วก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปที่ช่อง YouTube พี่หมีฟูจิด้วยนะครับวันนี้ลงคลิปใหม่ให้แล้วบอกเลยว่าเรื่องราวน่ากลัวมากๆขอให้ทุกคนหลับฝันดีไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ไปแล้วฝันดีครับบ๊ายบายครับใครยังดูไม่จุใจก็ไปดูที่ช่อง YouTube ด้วยเด้อไปแล้วฝันดีนะครับบ๊ายบายครับ เจอนะครับ